สวัสดีค่ะวันนี้แม่หมอจะมาดู เรื่องของความรักสำหรับราศีธาตุไฟนะคะ ซึ่งเป็นครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายน 2567 เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักของราศีธาตุไฟ ซึ่งมีราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนู ราศีสิงห์นั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมส่วนราศีสิงห์นั้นก็คือวันที่ 17 สิงหาถึง 16 กันยานะคะ แล้วก็ชาวราศีธนูนั้นก็คือ 16 ธันวาถึง 15 มกราคมโดยประมาณนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก แต่เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่แม่หมอเปิดตามหน้าไพ่ทำนายทายทักตามหน้าไพ่นะคะ ว่าเรื่องราวในความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ เปิดขึ้นมาก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เมษธนูนะคะ ซึ่งเป็นราศีธาตุไฟ บางคนบางท่านนั้นยังจมปลักอยู่กับอดีต ยังฝังใจอยู่กับอดีตที่มัน จบลงไปแล้วแต่ยังไม่ลืมนะคะ ยังมีความคิดถึงคนรักเก่า คิดถึงความหลังเก่าๆ ไม่ยอมที่จะเปิดใจให้สำหรับคนใหม่เลยนะคะ ไม่ยอมดูความรักคนอื่นที่เขาหยิบยื่นมาให้ ไม่ยอมเปิดใจ ยังคงปิดอยู่นะคะ ไม่ยอมที่จะรับใคร ยังรักคนเก่าอยู่อย่างแบบประมาณว่าเจ็บปวดทรมานและคิดถึงมากนะคะคิดถึงคนรักเก่าที่เขาจบไปแล้ว ที่เขาอาจจะไม่มีแฟนใหม่แล้ว ที่เขาอาจจะทำร้ายให้คุณต้องจมปลักอยู่กับอดีตที่แสนเจ็บปวดก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณก็คิดหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะคงจะได้พบ อะไรที่มันดีๆบ้าง คุณมีความเครียดมีความวิตกกังวลนอนไม่ค่อยหลับเป็นคนที่คิดมากเครียดมากในเรื่องของความรักนะคะมันเป็นความรักที่อาจจะเจ็บปวดมากสำหรับคุณต้องใช้ระยะเวลายาวนานในการที่จะลืมเลือนใครคนใดคนหนึ่งที่คนหลงรักนะคะ คุณยังคงฝังจำอยู่กับอดีตที่มันแสนเจ็บปวดทรมาน คุณนอนไม่หลับคุณมีความทุกข์มีความเสียใจ มีความกังวล มีความเครียดนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ ซึ่งความรักนั้นที่จริงแล้วมีคนหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะคะแต่คุณเป็นคนที่ยังฝังจำอยู่กับอดีต ยังไม่ลืมเลือนคนรักเก่านะคะ แม้จะมีคน มาหยิบยื่นความรักให้คุณ แต่สำหรับบางคนบางท่านนั้นนะคะ เห็นไหมคะ เขาไม่ยอมเปิดใจเลยนะคะ มีคนหยิบยื่นความรักให้นะคะ เห็นไหมคะ แต่คุณยังฝังจำอยู่กับอดีตที่มัน คือคุณรักเขาคนนี้คนที่คุณ จบแบบประมาณว่าน่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คนนี้อาจจะเป็นคนที่อาจจะเลิกร้างเลิกราไปจากคุณโดยที่ว่าคุณยังรักเขาอยู่นะคะก็เป็นลักษณะของการที่มันก็เลยมีความเศร้าความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานหัวใจนะคะมีความคิดถึง เรื่องของการงานนะคะมันก็เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานที่คุณรู้สึกว่าเบื่อหน่ายในเรื่องของการงานที่คุณทำอยู่นั้นอาจจะเป็นการงานที่มันมีปัญหาอุปสรรคเยอะแยะเป็นการงานที่หนักที่เหนื่อยที่เครียดนะคะ เป็นการงานที่คุณต้องรับผิดชอบเยอะคุณก็รู้สึกว่ามันอยากออกจากตรงนี้อยากไปหางานใหม่ทำอยากทำอะไรที่มันดีกว่านี้ก็ได้นะคะสำหรับบางคนบางท่านนั้นนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนั้นก็มีลักษณะของการที่อาจจะมีหนี้สินต้องรับภาระในเรื่องของหนี้สินนะคะ ซึ่งหนี้สินนี้ก็เป็นหนี้สินที่คุณต้องประมาณว่าหรือถ้าเป็นความรักก็หมายความว่ารักคนที่เขาแบบมีเจ้าของแล้วซึ่งไม่สามารถ จับต้องได้นะคะเป็นความรักที่มันต้องห้าม ก็ได้แต่ต้องแบบประมาณว่ามองดูอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่จับไม่ต้องคือไม่สามารถที่จะจับต้องได้เป็นความรักที่มันรักอยู่ในใจที่มันเจ็บปวดทรมานที่มันเป็นประมาณว่ารัก คนที่เขามีเจ้าของแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะ ส่วนต่อไปก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการที่ชาวราศีสิงห์นั้นหรือราศีเมษราศีธนูซึ่งเป็นธาตุไฟนั้นเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมีไฟแรงนะคะเป็นคนใจร้อนเป็นคนที่มีความมุ มานะในเรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆที่เข้ามาคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้มัน ลุล่วงไปด้วยดีนะคะคุณไม่กลัวเกรงอะไรทั้งสิ้นอะไรที่เข้ามาคุณจะเป็นคนที่จะแก้ปัญหาให้มันผ่านพ้นไปได้แล้วก็คุณจะเป็นฝ่ายที่สู้นะคะไม่ยอมถอยหลังนะคะเป็นคนที่มีลักษณะแบบนั้น ซึ่งก็อาจจะเป็นลักษณะที่คุณอาจจะได้พบเจอคนชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือคนที่ทำงานแบบลักษณะรับราชการทำงานแบบ เกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายทนายความนิติกรรมนิติกรศาลยุติธรรมอะไรพวกนี้นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับราชการหรือทำงานลักษณะของงานประจำที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่ง ซึ่งคุณก็อาจจะเป็น ช่วงจังหวะนี้ที่รอคอยการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานหรือความรักสำหรับบางคนบางท่านนะคะซึ่งรอคอยใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนรักเก่า อาจจะต้องการที่จะให้คนรักเก่านั้นหวนคืนกลับมาคุณก็รอคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาอะไรแบบนี้นะคะหรือถ้าในลักษณะของการงานก็อาจจะติดต่อสื่อสารและรอคอยการที่จะเขาติดต่อมาในการที่จะทำงานในธุรกิจหรือลูกค้าที่จะรับออเดอร์อะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในช่วงจังหวะเดือนนี้นะคะใครทำเรื่องอะไรไว้ก็จะได้รับผลแบบนั้นทำสิ่งที่ไม่ดีก็จะได้สิ่งที่ไม่ดีตอบแทน ทำสิ่งที่ดีก็จะมีสิ่งดีๆตอบแทนก็เป็นไปได้นะคะสำหรับชาวราศีเมษสิงห์ธนูราศีธาตุไฟนะคะในช่วงจังหวะเดือนนี้นะคะ แล้วคุณนั้นเป็นคนที่มีความมุ่งมานะนะคะเป็นธาตุไฟเป็นคนที่มีพลังไฟแรงนะคะเป็นคนที่สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคที่จะต่อสู้ฝ่าฟันให้ได้มาซึ่งชัยชนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องราวของการเงินอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีปัญหาอะไรที่เข้ามาคุณก็จะสู้มันแล้วก็จะมีลักษณะของความเป็นผู้นำเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะคะแล้วก็สามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคได้รับมาซึ่งชัยชนะนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะเพิ่มเติมในเรื่องของความรักอีกสัก3ใบนะคะว่าจบสรุปแล้วเรื่องราวของความรักของคุณนั้นเป็นเช่นไรนะคะสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ซึ่งก็ เป็นเรื่องของอดีตปัจจุบันและก็อนาคตนะคะ มันติดหน้าไพ่นี้มาเอาใหม่นะคะ คือโดยความหวังของคุณนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะในเรื่องของความรัก คุณหวังว่าคุณจะได้พบเจอคนที่เขา เป็นคนที่มีลักษณะของการที่เป็นคนที่ถูกใจคุณ อาจจะเป็นความรักที่คุณต้องการ ที่มีลักษณะที่ ซึ่งมันจะเป็นความรักที่คุณ อาจจะใฝ่ฝันหานะคะอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะของการที่ทำงานรับราชการอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเป็นความรักที่คุณอาจจะต้องไปแสวงหาไป เที่ยวเดินทางท่องเที่ยวไปเที่ยวแสวงหาในเรื่องของความรักนะคะคุณอาจจะออกไปสู่โลกภายนอกไปเดินทางไปท่องเที่ยวใน ระหว่างการเดินทางก็อาจจะพบเจอคนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอาจจะได้พบเจอความรัก คุณมีความหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้รับความรักที่ดีนะคะ คุณจะได้ปลดปล่อยชีวิตตัวเองออกจากความเศร้าหมอง ออกจากเรื่องราวของความหลัง เมื่อคุณได้เจอคนที่ดีที่มีลักษณะของการที่จะให้ความรักกับคุณได้นะคะ คุณอาจจะไปเพื่อที่จะแสวงหาความรัก และสุดท้ายนั้นคุณก็จะได้เจอเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะคะอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะของการที่มีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านเป็นความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะคะ คุณจะได้พบเจอสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตสำหรับในเรื่องราวของความรักก็ได้นะคะสำหรับถ้าคุณเปิดใจนะคะ แล้วคุณก็จบในเรื่องราวที่มันเป็นอดีตไป คุณจบแล้วก็คุณได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีคนหยิบยื่นความรักมาให้คุณ คุณอาจจะเจอคนที่เป็นคนไกลคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของระหว่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของเป็นนิติกรเป็นทนายความหรือเป็นเกี่ยวกับรับราชการนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ